รูป consult อ่ะน้องส่งแต่รูปปากมาให้ปุยฝ้ายนะคะปุยฝ้ายก็แค่จะแบบเออโอเคตัดปากตอนนี้นะคะคนไข้ก็ได้ทำตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวมาถามน้องเขานะคะว่ารู้สึกยังไงบ้างนะ
大家好 พบกับช่องปุยฝ้ายพาสวยกันนะคะ
สวัสดีค่ะปุยฝ้ายพาสวยนะคะวันนี้นะคะปุยฝ้ายก็ได้พาคนไข้นะคะมาทำปากกระจับนะคะแล้วก็ปากบางนะคะเดี๋ยวเรามาถามเลยนะคะว่าน้องเขารู้สึกยังไงบ้างนะคะมาเลยค่ะนี่ค่ะคนไข้ของเรานะคะเป็นยังไงบ้างคะก่อนจะทำนี่รู้สึกตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
<laughs> แต่ตอนนี้ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะเดี๋ยวพี่ปุยฝ้ายจะอยู่เป็นเพื่อนข้างๆตลอดเวลานะคะจนหนูทำเสร็จโอเคไหม
โอเค
โอเคค่ะแล้วไงเดี๋ยวมาดูรีวิวกันนะคะสวัสดีอีกรอบนะคะ <laughs> คือเมื่อกี้นะคะได้ consult แล้วนะคะแล้วตอนที่น้องอ่ะส่งรูป consult อ่ะน้องส่งแต่รูปปากมาให้ปุยฝ้ายนะคะปุยฝ้ายก็แค่จะแบบเออโอเคตัดปากอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือเราเห็นน้องเจอตัวจังๆเป็นๆนะคะเราก็เลยแนะนำให้น้องอ่ะทำตาสองชั้นดีกว่าเนาะใช่ไหมแล้วเมื่อกี้คุณหมอได้แบบว่าลองให้ดูแล้วนะคะว่าถ้าทำตาสองชั้นมันจะเป็นประมาณนี้อะไรเงี้ยน้องเขาก็แบบเฮ้ยโอเคยังไงเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะจากปากเปลี่ยนเป็นตานะคะเพราะว่าเราจะเอาที่จุดที่แบบบกพร่องที่สุดนะคะแล้วก็ให้มันให้มันดูเด่นเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนจริงๆนะคะแล้วไงเดี๋ยวมาติดตามรีวิวกันนะคะตอนนี้นะคะคนไข้ก็ได้ทำตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวมาถามน้องเขานะคะว่ารู้สึกยังไงบ้างนะคะแชงเป็นไงบ้างคะตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ปกติ
เจ็บไหมตอนทำ
เจ็บ เจ็บตอนทำแล้วก็ตึงๆไว้
อ๋อแต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยรู้สึกปวดแล้วใช่ไหมคะ
ยังมีเจ็บนิดหน่อยค่ะ
ชอบไหมคะเป็นไงบ้างเปลี่ยนไปไหม
ก็เปลี่ยน
เยอะมากและไงเดี๋ยวอีกเจ็ดวันมาเจอกันนะคะบ๊ายบาย大家好สวัสดีนะคะวันนี้นะคะปุยฝ้ายพาสวยนะคะวันนี้ก็ครบเจ็ดวันแล้วนะคะที่คนไข้ได้ทำตาไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าน้องเขาเป็นยังไงบ้างนะคะที่เป็นปมที่บอกว่ามันจะเป็นนูนๆนะคะมันจะใช้เวลากี่วันนะคะกว่าจะหาย
ก็โดยเฉลี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เท่าที่เก็บสถิติคนไข้มาก็ประมาณ สอง อาทิตย์ถึง สี่ อาทิตย์แรก หนึ่ง เดือนแรกอะค่ะ มันจะเริ่มหายแล้วก็ยุบไปเองนะคะเนาะ แต่ว่าต้องอาศัยการนวดร่วมด้วยนะคะ มันถึงจะยุบเร็วนะคะ
อืมค่ะขอบคุณค่ะ
มีรูไหมนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งโดนน้ำให้ทำแผลต่อ สองถึงสาม วัน ทาเฉพาะยาแผลเป็นที่ทางคลินิกให้ไปนะคะเนาะ การบริหารกล้ามเนื้อตานะ ให้ฝึกมองขึ้นข้างบนโดยการพาดชั้นตานะคะ มองขึ้นข้างบน อ่า มองค่ะ พยายามอย่าใช้กล้ามเนื้อหน้าผากหรือว่าใช้คอเงยช่วยนะคะ ให้กดหน้าลงนิดนึง ถ้าไม่ถนัดให้ใช้มือนะคะ กดบริเวณหัวคิ้วหรือหน้าผากอย่างนี้ อ่า แล้วก็มองขึ้นข้างบน มองค่ะ มองเลยค่ะ มองขึ้นข้างบน อ่า ค้างไว้ ปล่อย มองขึ้นข้างบน ปล่อย มองขึ้นข้างบน ปล่อย อย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อตา แล้วก็จะทำให้ชั้นตาที่คุณหมอทำไปเนี่ยค่ะ เข้าที่เร็วนะคะ การนวดเนาะ ให้เริ่มนวดตั้งแต่หัวตานะคะ ลงน้ำหนักใช้มือสะอาดทุกครั้งนะคะเนาะ หรือก้านสำลีเนาะ คลึงอย่างเงี้ยค่ะ นวด นวด อาทิตย์แรกอาจจะนวดเบาๆไปก่อน พออาทิตย์ที่สองเริ่มลงน้ำหนัก ได้เลย อย่างเงี้ยค่ะ นะคะ โอเคเนาะ อันนี้การนวดไม่ยาก
คนไข้ถอดไหมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาถามน้องเขานะคะว่ารู้สึกไงบ้างนะคะแชงเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกแปลก
ว่ารู้สึกว่าตอนถอดไหมเสร็จปุ๊บอะตาเราโตขึ้นนะ
ตาเราโตขึ้นนะ
รู้สึกไหม
ๆใช่
รู้สึกว่าแบบมองโลกกว้างขึ้นไหมคะ <laughs> จาก before after นะคะ แบบเห็นได้ชัดเจนเลยเนาะ โอเคค่ะ
ใช่
แล้วยังไง เดี๋ยวเราสองคนไปก่อนนะคะ แล้วก็น้องเขาอะมีกำหนดอีกหนึ่งเดือนนะคะ แต่น้องเขาไม่ได้อยู่ที่เชียงใหม่นะคะ ปุยฝ้ายก็เลยบอกว่าให้น้องเขาอะส่งคลิปมาให้ดูนะคะ ติดตามรีวิวสวยๆนะคะ ได้ที่ปุยฝ้ายพาสวยนะคะ วันนี้เราสองคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ